ร่วมสนับสนุนโดย
ครีม เก้าหนึ่ง อี ส้นเท้าแตก ขาลาย ท้องลาย ใช้ครีม เก้าหนึ่ง อี
Music Box เพลงฮิตที่คิดถึง สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า สอง สี่ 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 หก อินดี้สาวกระต่าย พรรณนิภาล่าสุดเปลี่ยนลุคฉีกแนวเพลงกับซิงเกิลใหม่คืนจันทร์ที่เชียงคาน ซิงเกิลนี้จะเป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
คืนจันทร์ที่เชียงคานนะคะ เป็นผลงานเพลงที่หนูตั้งใจอยากจะมอบให้พี่น้อง อ่า ชาวอีสานบ้านเราพี่น้องทางเมืองเลยนะคะ อยากจะร้องเพลงนี้ให้พ่อแม่พี่น้องเราได้รับชมรับฟังกันนะคะ พูดเกี่ยวกับหนุ่ม หนุ่มสาวแบบแอบคบกัน หรือว่าคบกันเป็นแฟนกันอะไรประมาณนี้นะคะ ก็พูดถึงประมาณว่าทำไมปีนี้แฟนของเราไม่มาหาเราเลย เรารออยู่ที่เชียงคานนะ เราเดินอยู่ที่ถนนคนเดินคนเดียวปีนี้ไม่มีเธอมาหาเราเลย ผิดนัดสัญญาอะไรกันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ พี่เนมสุรพงษ์นะคะ เป็นคนแต่งให้แล้วก็ได้หนูก็ได้มานำขับร้อง แล้วก็อาจารย์กุ้ง อ่า อาจารย์จักรีออกมาค่ะ ก็ได้เป็นคนเรียบเรียงให้ค่ะ ไม่ค่อยเห็นหนูร้องเพลงแนวนี้ใช่ไหมคะ ปกติก็เคยไปร้องอยู่รอบหนึ่งอยู่ที่รายการเพชรสามร้อยนะคะ ก็จะเป็นทำนองคล้ายๆกันเลย ร้องยากมากๆค่ะในความรู้สึกหนู ท่อนที่ว่ามันร้องยากใช่ไหมคะ มันจะเป็นถนน แล้วก็จะแบบ ขึ้นจังซี่นะคะ มันก็จะแบบถนนคนเดินแต่เหมือนน้องเดินคนเดียว ทำยังไงก็ได้ อื้อ มันดังค่อยๆอะไรแบบนี้นะคะ เอ็ม วี ถ่ายที่เชียงคานค่ะ ก็จะมีพี่มะพร้าว แล้วก็มีพระเอกค่ะ เป็นพี่ๆที่เรียนอยู่มหาวิทยาลัยจังหวัดเลยนะคะ ราชภัฏเลยของเราค่ะ ทุกคนตั้งใจทำ แล้วก็ช่วยกันโปรโมท ช่วยกันถ่าย มัน มันเป็นอะไรที่รู้สึกดูแล้วดีใจ แล้วก็เพลงนี้เป็นเพลงที่หนูตั้งใจทำมากๆค่ะ ขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับผลงานเพลงนี้นะคะ คืนจันทร์ที่เชียงคานนะคะ เพลงใหม่ล่าสุดของหนูเลยนะคะ ทางช่องกระต่าย พรรณนิภา Official ค่ะ แล้วก็ช่องจ้วดจ้าด Official ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ใครอยากเห็นลุคใหม่กับแนวเพลงใหม่ของสาวกระต่าย ก็อย่าลืมไปหาชมหาฟังกันนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย